สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะครับ วันนี้อยู่เกม Punishing Gray Raven นะครับ ในคลิปวันนี้ผมจะมา อาบอก code เพื่อนๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมี code ที่ Achievement นะครับ ถ้าเกิด ผู้เล่นทุกคนครับ เหมือนกับว่าดาวน์โหลดเกมอะไรประมาณนี้ถึงที่กำหนดนะครับ เขาจะให้ แจกรางวัลให้นะครับ ก็จะมาเป็น code ครับ มีหลาย code เลยนะครับ วิธีใส่ code ก็ใส่ตรงนี้นะทางซ้ายนะครับ แล้วก็ไปที่ enter gift code นะ เดี๋ยว code ผมจะแปะไว้ใน description ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ทีละอันให้ดูเลยนะครับ เริ่มมาอันแรกนะฮะ นี่ code นี้นะครับผม อันแรก ใช้เลยครับ use นี่ครับ ได้ตั๋วเลยนะหนึ่งโลนะครับ ดีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวโค้ดที่สอง อันนี้ใส่สดเลยนะ โค้ดที่สองอันนี้นะครับ นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะคูณห้าเลยนะ โค้ดที่สาม อันนี้นะครับ ได้เป็น supply สิบ โค้ดอันที่สี่ครับผม นี่ได้เป็นอันนี้แปดอัน เอาไว้อัปเกรดของนะ โค้ดสุดท้ายครับอันที่ห้าครับ ได้เงินหนึ่งแสนนะ โอเคครับ ก็อย่าลืมไปใส่กันนะครับ code อันนี้ ใส่กันตรงเนี้ยเข้าไปตรงชื่อเราครับ แล้วก็ give code ตรงนี้ครับ แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใน description นะครับ โอเค งั้นคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
俺はもっと強くなる。お前に俺がそばにいることが当たり前だと思ってもらえるくらいに。